เริ่มเรื่องขี่ยาง
สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้กำลังอด มาเที่ยว
น้ำมือ
นะมาเที่ยวหน้าเมืองนะครับบ้านน้องเทียมบ้านเทียมนะครับ หมู่พวกกันนะครับ อันนี้กำลังว่าสิว่าสิพากันไปเบิ้งไฮของเทียมนะครับ สิพาไป adventure adventure ชมวิถีนะโอ้ยเผาถ่านนั่นไหม เผาถ่านเผาถ่านครับเผาถ่าน นะครับบรรยากาศป่าเขาครับป่าเขาคักๆเลยนี่
บ่แม่นปลาเขาเลย
เออมันป่าธรรมดาป่าเขา
แล้วก็บ่แม่นปลาเขา
แต่ว่ามันป่าเขาอีก
เออ
ไปบุกไปนั่นโดนจับเพราะว่าเป็นของเขา เออวิถีธรรมชาติธรรมชาติอีหลีครับเบื้องถนนหนทางก็เป็นแบบ ธรรมชาติสุดๆเลยครับนี่ทางอีกฝาก ฝั่งซ้ายมือเป็นป่าเขานะครับอีกฝากขวามือเป็น
ตอนนี้ปลายาง
เป็นของที่ชาวบ้านทำมาหากิน วิถีแบบเดิมๆเลยนะครับถนนหนทางเบิ้ง เบิ้งเอาครับเบิ้งเอา อันนี้ก็เป็น อ่าบ้าน น้องนุงมาเยี่ยมยามอยู่อยู่หน้าเมืองอำเภอหน้าเมืองจังหวัดแพร่
เอ้ยจังหวัดน่าน
เฮ้ยจังหวัดน่านจังหวัดน่านขออภัยครับขออภัย อ่าอันนี้เขาสิไปเยี่ยมเยี่ยมชมสวนยาง นะฮะยาง เทียมนะครับ
เนี่ยอยู่ในหน้าอยู่ในหนองน้าเนี่ยอยู่ในหนองน้ำเนี่ยน้ามัน
อ่าโอ้อันนั้นก็เป็นวิถีนะโอ้ล้อม
ลองเรีย
ล้อมนี่ย่างดี ว่าเป็นสระน้ำในหุบ เหวในหุบเขา โอ้พนบาบรรยากาศ โอ้โห อุ้ยมีบ้านคนแบบ โอ้ เบิ้งครับเบิ้งพี่น้อง เบิ้งครับ หน้าข้าวนาข้าวบ้านทรงโมเดิร์น บ้านทรงโมเดิร์นนะครับ แล้วก็ถนนแบบ แบบ adventure ครับแบบ adventure จริงๆอ้าวไม่ได้ไปทางโน้นโอเค
อยู่ในหน้าอยู่
อ่า โอ้สุดยอดครับ ใครได้มาใช้ชีวิตแบบ วิถีบ้านๆแบบนี้นี่มัน ช่าง
เขาพี่เสนอ
ฮะ อันนี้ถึงแล้วเหรอ
โอ้ยคนหนึ่งต้น
โอ้ นี่ในในร่องเขาเลยเหรอเนี่ย ฮะ
เออลองเขาเนาะ
โอ้โหในร่องเขาเลยครับพี่น้องครับดูครับเบิ้งครับเบิ้ง พูดนะ อันนั้นเบ้าสารคามกับม้าน้ำ อันนั้นคุณยาย
บรรยากาศกลางเต็นท์ได้
โอ
กางเต้นเหรอบอกว่ามากางเต้น
้ นี่แหละครับวิถี วิถี
ปิดประตูครับเพื่อจะขึ้นมาไปจอดครับ
เอามานี่มานี่มานี่
วิถีแบบพอเพียง
มานี่
วิถีชาวนาวิถีแบบ
เจ้าเจ้าที่เจ้าถิ่น
โอ้ สุดสิบรรยายครับเบิ่งภาพเอาภาพเป็น
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นมาด้วยวัยรุ่น
สิ่งบรรยายแทน คำเว้าแล้วกัน ในท้อง ท้องนาในหุบหุบเขานะครับเป็นเป็นร่อง
พวกน่ะ
เป็นร่องนา
มันเคยมา
เป็นร่องนากับบรรยากาศ
พวกน่ะ
ตรงนั้นฟาร์ม ฟาร์มหยังครับ ถามแน่ฟาร์มหยัง
ฟาร์มหมายฟาร์มมาที่ไหน
ฮะ
ฟาร์มอะไร
ฟาร์มหมู ฟาร์มหมูป่าเดี๋ยวพาไปชมนะครับเนาะ เขาก็งามครับบนเขาหน้าดำหน้าดำโอ้เป็นไส้เบ็ดกบดีเถอะวะ
มีกบแล้วตายมันแล้ว
เป็นหยังคือตาย
ยาขยา
ใส่ยาคานาอยู่บ่
<laughs>
ครับนี่โอ้
เอ๊ะ
มาต้มขามซื้อมัน
ถึงไหนครับถึงไหน
ไปเรื่อย
มาเมือง
ถึงไหนครับ
ไหลเสียเทียมครับ ไปกันครับบรรยากาศ
อ้าวไปครับไปชมบรรยากาศของ
เมือหน้าเมือน บ้านนั้นเอาบ้านนั้นก่อน
ธรรมชาติธรรมชาติสุดๆอ่ะ ธรรมชาติสุดๆทางด้านนี้ก็เป็นสวนยางครับสวนยางของเสี่ยเทียมเสี่ยเทียมเพิ่น นี่คือ ที่เสี่ยเทียมเพิ่นนะครับเป็น น้องนุ่งหมู่พวกกันนะครับ มาเยี่ยมชมกิจการ โอ้ บรรยากาศสุดยอดครับบรรยากาศสุดยอด บรรยากาศข้างบนเป็นสวนยางครับสวนยาง โอ้ เอาเบิ้งเอาครับเบิ้งเอา
ๆบ้านเฮาเลย บ้านเฮาทุ่งกว้าง
อืม มองเห็นไอ้บ้านหลังหนึ่งอยู่ฝั่งทั้งนั้นนะ
บ้านไทย
บ้านไผ่อะครับอยู่ตรงนั้นนะทางไปหันนะ
อ๋อไอ้ไทยมวย
ฮะ
ไทยมวย
ค่ายมวย
ครับ
ค่ายมวยนี่หุบเขานี่นะนี่หุบ
เฮ้ยฝรั่งมาหลายเลย
ป้าโธ
ฝรั่งมาหลาย
แต่ยอมรับว่าเป็นเป็นบรรยากาศที่สุดยอด
เขาดึงฝรั่งเขามาเลย
อืม
ไม่ใช่ไทยมวยอยู่นี่ฝรั่งมาจากพวกเอ่อสวีเดนนอร์เวย์มานี่นะ
ที่ บ้า
คุณมันกินง่ายๆกินง่าย
อืม
เอานี่บ้านไผ่นี่
ๆอันนี้ของมั่ว
คอกงัว นี่คอกงัวผมมานอนเลยเลยครับนี่แบบว่า
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ขนาดคอกงัวยังดูดีอ่ะ
ดูดี
โอ้
บรรยากาศมันได้
บรรยากาศมันได้เลยครับนี่
ปวดอ้อยปวดอ้อยทำให้
เพราะว่า งูหลายเด้
อ้อยไฮในที่มัน ที่ซื้อเขาใหญ่เลยไฮเกียรติทำให้
เบาเช่น ให้ถามอีกแน่นะครับ
ว่า
ถามได้บ่
ถามมา
ไอ ทริปเที่ยวนี่มีความรู้สึกยังไง
ประทับใจทุกจุดที่ไปนะครับ
ครับ
จังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์
อ่า
ทุกจุดทุกอำเภอ
ที่ไป
ทุกถนน
สวยหมด
โค้งทุกแมตช์สายมอไซค์สายวินเทจ สายชิว
สายชิว
มาลองเมืองเลยครับแล้วคุณสิประทับใจ
เขาทางมากเลย เขาทางมากเลย
ต้องมีอีกครับผม ต้องมีอีกครับ
อ่า บรรยายเป็นภาษาอังกฤษ
ต้องมา แอมสเตอร์ดัม
จบ ครับก็ทำนี่ครับ ความรู้สึก ที่พูดที่ได้มาสัมผัสจริง ๆ นะครับเว้าเป็นบ่สู้สิบรรยายไหนมันได้ภาษาอังกฤษก็ได้แค่ acceleration นี่คือของว่าเสี่ยเทียมนะครับนะหอบ
ไปยัง
<laughs> ย่างขึ้นเขาหอบ
ไปยัง ไปยังคือหอบครับ
เอานี่อันนี้บ้านบ้าน ถือว่าเป็นบ้านนะเด้อบ้านบ้านสวนป่ะนี่ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณคุณคุณแม่ คุณแม่อยู่บ้าน เป็นเป็นญาติเทียมหรือเปล่าครับ เป็นญาติกัน โอ้สวัสดีครับคุณพ่อครับโอ้ เอ้า
พ่อพ่อของอันก้อยนั่นเป็นลูกเอ้ยลูกน้องกับ
อ๋อ กับแฟนเทียมมันบอกครับ
เออ นั่นเป็นหลานเขย
อ๋อเป็นหลานเขยเอ่ออยู่นี่ประจำเลยเลย
ฮะ
อยู่นี่ประจำเลยบอกครับ
บ่นี่มากรีดยางมาหยอดกด
อ๋อ มากรีดยางหรือมาพักชั่วคราว นี่บ้านพักชั่วคราว
ชั่วคราว
นี่บ้านพักชั่วคราวขนาดนี้ ขนาดนี้ ขนาดนี้ แล้วบ้านจริงๆเนี่ยจะจะขนาดไหน
ขนาดไหน
<laughs> สวยงามครับ
ก็พอก็พออยู่ได้
โอ้ ครับครับครับ
มันมีสัตว์ด้วยใจมีงัวมี
อืม มี
สวนยางอะไรมากรีดยางหยอดกด
อืม โอ้ บรรยากาศน่าอยู่ครับ น่าอยู่ เป็นธรรมชาติ
นี่อยู่บ้านไหนนี่
เป็นเพื่อนเทียมนะครับ เป็นเพื่อนกัน มาจากกรุงเทพ
อ๋อ
ครับ มาจากกรุงเทพเป็นเพื่อนกัน <laughs> ครับมาแอลมาแอลกับเทียมครับผม
ไปแอวอันเยี่ยมลกไอเยี่ยมสวนยาง เอารถลาแน่นอนหั่น
ครับ เอารถปิกอัพเทียมมาครับ ครับผมอ้าวผมขอตัวครับผม
จ้า
ครับ
แอวพอดู
ครับผม
บรรยากาศเป็นจะได้
ครับ
เพื่อได้จะมีโควิด
อ่า โควิดเพิ่งออกได้เพิ่งเพิ่งได้เที่ยว
นะอยู่ในห้วยก็จะมีโควิด
ครับ ช่วงโควิดก็ไปไหนไม่ได้ครับ
แม่นน่ะ
นี่ครับ
นอนข้างก็ยังกลับนี่
อ่า เดี๋ยวคุยกันอีกทีครับ อ่า ดูครับ ธรรมชาติครับล้วนๆครับ ธรรมชาติล้วนๆครับ อ่า โอ้สุดยอดเทียม สายสองเทียมมาสายแน่นี่
เขาว่าได้ใส่ปุ๋ยได้จ้อย
จากไอ้นั่นมาไอ้จากกอไผ่มาห่อนี่
จอกกอไผ่นี่บอกครับ
ครับกอไผ่แล้วก็ต้นเกาลักจีนไอ้เกาลักไทยมันนี่
อ๋อ ฮะ
เกาลักไทยนี่นี่
เกาลักไทย
เออ
อืม
ผมมาปลูกไว้นี่
อ่าครับ
จากกอไผ่มานี่
จากกอไผ่มานี่
นี่ซ้ำนี่แหละ
ทำเนี่ยครับ
เออน่าจะของซ้ำนี่
อ๋อ
แล้วก็เพิ่นพี่น้องปันกันไป
อืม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 
เดี๋ยวรถมาจอดให้กัน
ฮะ
เดี๋ยวรถมาจอด
อ๋อครับครับครับ
เจ้าของที่สุดยอด
น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์โอ้โห น้ำมีทั้งปีนะมั้งเนี่ย แม่นบอกครับ น้ำทั้งปีเลยไหมน้ำมีตลอดเลยไหม
ตลอด
โอ
นะค้รับสู่กลางเต็นท์ที่เราจะมากางเต็นท์กัน
แล้วทำนาข้าวได้ ครั้งเดียวอ่ะหรือหรือ
ทำได้ก็ได้ยาได้ยา
อ๋อข้าวโพดด้วยถ้าเกิด
กางเต็นท์ตำบักหุ่ง
เสร็จจากนาข้าวก็เป็นข้าวโพด
โอ้
อืม
ยเบิดเมียง
อ๋อ
แต่เจ้าใดบรรยากาศ
บางปีก็แล้ง
ของเมืองหนาวเลยนะครับ
ถ้าปีไหนแล้งก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน โอเคไปไหนครับนี่กรีดยาง
เดี๋ยวไปดูนี่
<laughs> ครับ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 
อยากเรียนรู้ไหมล่ะ นี่ก็ญาติเพิ่นนี่
มักละบรรยากาศเล่านะ
อืมมันก็ญาติมันปะ
บ้านไว้
อันนี้บ้าน
เงียบดีว่ะ
เสี่ยเทียมมาเนี่ย
นี่ละ
เงียบดีว่ะเฮ้ย
กูไม่ยิ่งบางอยู่คนหนึ่ง
มันนอนนี่เลยจอยเด็กเต้นเนี่ยอันนี้เลยแหล่ง มึงจะวิวทำไหน
วิวพันล้าน วิวพันล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวส่องส่องดูหาอะไร
นี่ก็จะมี
สวนป้าวิ่งอยู่ไหน
ก็ดูเป็นไอ้นี่นี่เนาะแต่ก็มี ไม่เหงานะมีเพื่อนบ้านมี การ ใช้ชีวิตวิถีชีวิตแบบปกตินะเนี่ยแบบ อืม
อย่าลองมาเนี่ย
อ่ะ